เล่น rov ทีไรแพ้เสียงในหัวทุกที
ขอโทษนะ เราผิดเอง
แต่เพื่อนผิดกว่าไม่ยอมมาช่วย
ใจเย็นๆเราชนะได้
Our base tower is under attack.
ได้ก็แย่ละเข้าไปตายทีละคน
แจกฟรี ควิกแชทแพ้เสียงในหัว เพียงแค่ล็อกอินเข้าเกม สาม วัน วันไหนก็ได้ภายในวันที่ สิบสาม กันยายน วันที่ สิบเก้า กันยายนนี้นะคะ มีตั้ง แปด เสียงเลยนะ ไปฟังกัน
ขอบัฟฟ้านะ
ตีไปเลยเราใช้คุ้มกว่า
ถอย
สู้ได้เชื่อดิเอาเลย
ใจเย็นๆ เราชนะได้
ได้ก็แย่ละเข้าไปตายทีละคน
ขอโทษนะ เราผิดเอง
แต่เพื่อนผิดกว่าไม่ยอมมาช่วย
ตีป้อมเลย
เอาคนก่อนเอาคนก่อน
กำลังไปช่วย
แล้วจะไฟทำไมตอนนี้วะ
ต้องการกำลังเสริม
มาช่วยเลนนี้มั่งเหอะ
ขอกลับไปรีเลือดก่อน
แต่ฉันก็ช่ำนะไม่ตายหรอก